Tech for you.
คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการโม Switching Power Supply APW12 ก็จะมีอยู่ 2 โมเดล ก็คือ apw12 ธรรมดา อาจจะมีบวกลงท้าย จะให้แรงดันไฟออกอยู่ที่ 12 ถึง 15 โวลต์ ส่วนตัว apw12 147B นี่จะให้แรงดันไฟขาออกอยู่ที่ 14 ถึง 17 โวลต์ อันนี้ความแตกต่างของ 2 โมเดลนี้ อันนี้เป็นโมเดลที่ผมเจอแล้วก็ไล่ตรวจเช็ควงจรมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่มีโมเดลอื่น มีแรงดันแตกต่างกันอย่างนี้ก็ดูเปรียบเทียบได้ ก็เลยจะมาแนะนำทั้ง 2 โมเดลนี้ให้ไปพร้อมๆกันเลย คุณผู้ชมก็อยากโมเพิ่มโวลต์เพื่อเอาไปใช้งานกับแบตเตอรี่ อาจจะไปชาร์จ หรือเอาไปคีบแบตเล่นเครื่องเสียงรถยนต์อะไรประมาณนี้ จะใช้ปลั๊ก power 2 เส้นเลยนะครับ เพราะว่ากำลังสูงๆนี้ต้องแบ่งนะ แบ่งเป็น 2 ส่วน ภาคไฟสูงนี่แบ่งเป็น 2 ส่วนนะ PFC เนี่ยนะครับ แบ่งเป็น 2 ภาคส่วนเลยก็ค่อยเอามารวมกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมือใหม่นะ ถ้าใครจะ modify ตามนี้ก็คือต้องระวังนะครับ ไฟ PFC ไฟวงจรภาคไฟสูงนี่ค่อนข้างสูงมากนะ 420 ถึง 430 โวลต์เลย ก็คือดูทำให้เสียชีวิตอันตราย อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้ต้องระวังนะเพราะเล่นกับไฟสูง แบ่งแยกออกเป็น2ส่วน อันนี้เคยอธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ หลักการทำงาน อันนี้คลิปนี้จะไม่อธิบาย คลิปนี้ก็จะมาเจาะจงการโมเลยนะครับ apw12 ธรรมดาตัวนี้ 12 ถึง 15 โวลต์ง่าย ใช้แค่ VR ตัวเดียวจบนะครับ ส่วนตัว apw12 147B นี่ อาจจะดัดแปลงนิดนึง เพิ่ม resistor อีกตัวหนึ่ง VR ตัวหนึ่งก็โมได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ให้3พัดลม พัดลมก็อาจจะดังแรงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้กับเครื่องเสียงก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพัดลมแบบรอบเบา 12 โวลต์ พัดลม 12 โวลต์รอบเบาได้ ตัวนี้นะครับเขาจะมีช่องจ่ายไฟอยู่ 2 ช่องนะ ก็คือตัวนี้ประมาณน่าจะ 10 กว่าแอมป์ 12 โวลต์เหมือนกัน ก็อาจจะเอาไปใช้กับพัดลมหรือเอาไปใช้กับ preamp อะไรได้ ต่อแล้วก็ไปเลี้ยงพวก preamp pre รถยนต์อะไรได้ 12 โวลต์กระแส 10 กว่าแอมป์ไม่ต้องการกระแสสูง ช่องตัวนี้ 12 โวลต์ตัวนี้คือเมื่อเสียบปลั๊กก็จะจ่ายออกมาเลย 12 โวลต์ ส่วนตัวนี้ต้องรอคำสั่ง jump on ก่อน jump on ก็คือช่องนี้นะครับ เหมือน APW9 เลยก็คือช็อตขา 2 ขาที่ใกล้ๆกับซ็อกเก็ตตัวนี้ ตัวนี้จะมี 4 ขานะ 2 ขาริมฝั่งใกล้ๆช็อตตรงนี้คือจ้ำใส่กัน ไฟหลักตัวนี้ 12 ถึง 15 โวลต์ก็จ่ายออกมา อันนี้คือการ jump on ก็ประมาณนี้นี่หาซ็อกเก็ตแบบเหมือนพวกจัมฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์นะครับ จ้ำใส่ 2 ขาริมสุดท้าย ติดกับซ็อกเก็ตตัว โน้นจะจ้ำไว้เลยก็ได้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับให้เหลือ2ขาฝั่งนี้ไว้ อย่างนี้นะครับก็จะมี2ขาตัวนี้บ้าง2ขาตัวนี้ก็จำใส่กันตัวนี้ก็เป็น jumper อาจจะบัดกรีก็ได้ ตัวนี้จะเป็นโมเดลตัวนี้ ที่ว่านะครับ APW12 1417B นะลงท้ายด้วยเวอร์ชัน B นะครับ 41417 นะ เมื่อกี้ผมอาจจะลืมเลขหนึ่งนะนี่ประมาณนี้นะครับที่ผมเจอแล้วก็ apw12 ธรรมดาอาจจะเป็นบวกๆก็ได้ก็คือดูแรงดันที่ไฟที่ขาออกตัวนี้12โวลต์ที่ซ็อกเก็ตตรงนี้เล็กๆตัวนี้ ก็คือ18แอมป์แล้วก็14ถึง17โวลต์สำหรับตัวนี้นะครับ182แอมป์เลย ตรง busbar ตรงนี้ ทีนี้ก็จะเริ่มโมนะครับ อันนี้คือก็แกะน็อตตามหลายๆจุดนะครับ ระวังนะครับเมื่อเปิดไฟเข้าอย่างนี้ยังมีไฟค้างอยู่นะต้องผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงหรือหลายนาทีไฟถึงจะไม่ค้างเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าไปจับแผ่นระบายความร้อนในภาคไฟสูงก็คือสังเกตจะมี capacitor 4ภาคใจไฟสูงอันนี้ผมเก็บก่อน ต้องระวังให้หยิบตรงนี้ นะครับแล้วก็หงายบอร์ดไปทางพัดลมก็คือ จับอย่างนี้นะครับอันนี้แนะนำแบบเบื้องต้นเลยเพราะว่า เผื่อ ผู้ไม่มี basic อิเล็กทรอนิกส์มากมายก็อาจจะ อยากทำนะอยากซื้ออยากเล่นเครื่องเสียงรถยนต์ก็คืออยากทำอะไรอย่างนี้ ง้างตามผมอย่างนี้ ระวังระวังอย่าจับตรงนี้ อย่าจับตรงนี้ จับในส่วนของตรงนี้ภาค ไอตัวไฟออกตรงนี้ แล้วก็หากระดาษนะครับมารอง มาลองอย่างนี้ ไม่ให้แผ่นระบายความร้อนตรงนี้ โดนแท่นนั่นเอง แล้วผมก็จะหงายอย่างนี้ ทำตามอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือภาคไฟออกจับได้ ถ้าภาคไฟสูงที่สังเกตก็คือเขาจะเคลือบซิลิโคนไว้ กันพวก สัตว์อย่างเช่นจิ้งจกอะไรเข้ามาในบอร์ดอาจจะช็อตได้ก็คือจะมีแผ่นกระดาษนะครับเนี่ยเห็นไหมแผ่นกระดาษจะรอง แผ่นระบายความร้อนไม่ให้โดนตัวแท่นเครื่องนั่นเอง ทีนี้โมอะไรบ้างนะครับ ยากไหม ตัวนี้เขาจะใช้ IC PWM ก็คือเป็นเบอร์แฟน 7688 นะครับ 7688 ขา feedback ก็คือแรงดันป้อนกลับจากไฟออกมาหา IC ตัวนี้ นี่เป็น IC ตัวสำคัญ ก็คืออยู่ที่ขา 4 นะครับขา 4 นะ ขา 4 นี้ก็คือจะมีแน่นอนก็คือเป็นวงจรแบ่งอะไรนั่นแหละ แบ่งแรงดันนะครับอันนี้ไฟออก VL ก็จะมี resistor อันนี้บ้านให้เห็นคร่าวๆก่อน อันนี้ขา feedback ที่ว่าขา 4 IC ตัวนี้ เดี๋ยวบอกตำแหน่ง resistor ก่อน ตัวนี้จะมีเป็น R 200ตำแหน่ง R 200บนบอร์ด หาให้เจอตัวนี้แล้วก็เป็น R 54ตัวนี้เป็น R 88ตัวนี้ 1417 ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ประมาณนี้แหละ ก็คือเอาสังเกตแค่โวลต์ออกนี่ก็รู้นะครับทั้งสองโมเดลนี้ เพราะว่าค่า resistor feedback จะแตกต่างกัน เพราะว่าแรงดัน up ต่างกันนะ ตัวนี้ให้ 15 โวลต์ ตัวนี้ให้ 17 โวลต์ ค่า R 3 ตัวนี้ อาจจะแตกต่างกันบางจุดนะ อาจจะต่างกันแค่ตัว R 200 กับ R 54ส่วน R 88น่าจะเท่ากัน ถ้าเป็นตัว apw12 นะครับ ตัวธรรมดานี้นะ 12-15 โวลต์นี่ ใช้ VR นะครับ หา VR เลยจำคอมเลยนะครับจำคอมตัว R 54ตัว R 54นะ แล้วก็บัตรกีเป็น2ขาเหมือนที่ผมเคยบอกการ ต่อ VR อย่างนี้ VR ก็คือตัวนี้จะเป็นขา 1 ขากลางเป็นขา 2 ขาริมเป็นขา 3 จำขา 2 กับขา 3 ใส่กัน แล้วต่อสายออกไป 2 เส้น ตัว VR จะมีอันนี้คือขา 1 เห็นไหมครับ เลข 1 นะ ขากลางเป็นเลข 2 นะครับ ขา ฝั่งนี้ซ้ายมือนี่เป็นเลข 3 ในวงจรผมบอกก็คือจำขา 2 กับขา 3 ใส่กัน นั่นก็คือจำใส่กัน จำขา 2 กับขา 3 ใส่กันนี้ก็คือเมื่อเราหมุนตามเข็มนาฬิกาค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้น ถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยตรงนี้นะครับ ค่าความต้านทานจะลดลงจะเป็น0 โอห์มเลย อย่างนี้ ต่อเป็นสายเดี๋ยวผมจะใช้สายแพรแบบนี้ หาสายแพรคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างนี้ อาจจะฉีกมาสัก2เส้น อย่างนี้ นะครับเพราะว่าสายแพรอย่างนี้ จะเป็น2เส้นแล้วก็บัดกรีใส่ VR แล้วก็จะนำไปคล่อมตรงนี้ หาตำแหน่งตรงนี้ให้เจอ R54 ค่าอะไรไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจ R54 เดี๋ยวผมต่อแล้วก็จะหา ต่อ R54 ต่อตรงไหนนี้ ข้อควรระวังก็คือได้นำก็หาหลอดไฟ220โวลต์หลอดไส้นะครับ เอามาคลายไฟนะ เมื่อเราเปิดไฟเข้าไปเนี่ยจะมีไฟตกค้างอยู่ ตรงนี้ ขั้ว C อย่างนี้เองเห็นไหมครับนะมีไฟตกค้างนะไปจับนี่ก็ช็อตเลยนะครับ เพราะว่าไฟจะมี2ชุดไฟ PFC จะมี2ชุด 420 ถึง 430 โวลต์ ทั้ง2ชุดถ้าจับบวกกับบวกใส่กันนี้ก็800 กว่าโวลต์ ก็ระวังนะครับ ทีนี้ก็บัตรกรี เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมจะเอามาแนบตรงนี้ ดู IC ตัวนี้ที่เขียนคำว่าแฟน7688ก็คือตัวนี้ นะก็กะเอา ทีนี้ผมก็จะเอา VR นี่มาโผล่ช่วงนี้ ให้โผล่ออกมาตรงนี้นะครับ โผล่มา ผมดูแล้วก็จะมี ติดไว้ข้างๆแผ่นเพจตัว busbar ตัวนี้ 15 เซนได้ไหมถึง 20 เซนเนาะประมาณ 20 เซนติเมตรแล้วกันนะครับประมาณนี้ ก็ได้แล้วครับตัวที่จะโม VR ถ้าตัว apw12 ก็ตามที่บอกก็คือเอาไปคร่อม R54 หาให้เจอบัตรกีคร่อมแล้วก็โยงไปนี้แล้วก็ไปปรับโวลต์ได้เลยนะครับ ส่วนตัว apw12 1417b เนี่ยจะต้องลดแรงดันลงก่อนให้เหลือตัวนี้เหลือ 15 โวลต์นะครับตัวปกติค่าจะออกที่ 17 โวลต์ตามที่วัดตอนแรกเพราะฉะนั้นก็ต้องลด R 200 นี้ด้วยนะครับลด R 200 นี้ด้วยปกติ R 200 ตัวนี้จะอยู่ที่ 24K นะครับ 24 กิโลโอห์ม ส่วน R 54 6.8 สำหรับรุ่น 121417B ลดลงให้เหลือ 22K R 200 จะถอดออกแล้วหา resistor ตัวเล็กๆอย่างนี้นะ SMD ตรงนี้ถอด R 200 24K ออกแล้วก็นำหา resistor 22K มาใส่แทนก็ได้ถ้าจะขนานให้ได้ 22K ก็คือหา resistor 270K มาขนานกับ 24K ก็จะได้ 22K นะครับอันนี้แบบง่ายๆไม่ต้องถอดนำมาคร่อม ก็คือนำ resistor 270K มาคร่อมกับ R 200ค่าความต้านทานก็จะลดลงเหลือ 22K แบบนี้กรณีคือแบบเลิกโมนะครับเลิกการโมแล้วก็อยากกลับไปเหมือนเดิมก็เราก็มาถอด R 270K ออกนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนไป 22K เราก็ต้องไปหา R 24K มาเปลี่ยนขึ้นก็อาจจะลำบากก็แนะนำวิธีขนานดีกว่าหา resistor 270K มาขนานหรือถ้าหายากก็หา resistor 22K มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับรุ่นนี้นะ นอกนั้นก็คือก็เหมือนกันก็คือใช้ VR 10K มาคล่อมกับ R54 เพราะฉะนั้นก็คือรุ่น apw12 1417b ทำอยู่ 2 จุดก็คือเอา VR มาครอบ R54 แล้วก็หา resistor 270K มาคร่อม R200 ตัวนี้ดูยากหน่อยเพราะว่าตำแหน่งเขาจะเลื่อนมาทางนี้ ในลายวงจรเนี่ยนะครับ แผ่นตำแหน่งเนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่นะเขาจะมาวางกลุ่มไว้อย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยเขาจะมาวางกลุ่มไว้อย่างนี้ แล้วเขาก็จะขีดเส้นไปว่าอยู่ในกลุ่มในโซนนี้นะ อย่างนี้ ก็อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ C อะไร C5 อะไรอย่างนี้ C53 อะไรอย่างนี้นะครับ ไล่ลงมาตามตำแหน่งนี้ ตามมาอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าผมจะหา R 200 R 200อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าตาม นี่เห็นไหมครับ R 200นะเนี่ย R 200 200 ตัวจะ ตำแหน่งจะเฉียงอย่างนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ ดูเส้นตรงนี้นะ นี่ก็คืออยู่ในกลุ่มตรงนี้ ตัวนี้ R 200ตัวนี้ R อะไร R 54ที่เราจะคล่อมใช่ไหม เนี่ย R 54ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ นำ 270K มาคร่อม R 200นี่คือ R 200แล้วก็จะต่อ VR คร่อม R 54ตรงนี้ มี2จุดนี้ เห็นนะครับ นะตัวนี้ ก็คือนำเนี่ย นำ resistor 270K ตามที่กล่าว ตอนนี้ก็นำ resistor 270K ขนานกับ R 200ทีนี้ก็นำ VR 10K ที่เราต่อ 2 เส้นอย่างนี้2เรือ2ขานะจะใส่ขาไหนก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นว่าต้อง อยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนพอเราต่อเป็นแบบนั้นแล้ว ก็คือถ้าหมุนตามเข็มก็คือความต้านทานเพิ่มขึ้น ต่อประมาณนี้อย่างนี้ คอม R54 R54 นะครับ R54 ตรวจดูว่าติดดีไหมตำแหน่งเป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะหาซิลิโคนหรือหาอะไรมาแปะไว้กันหลุดอะไรอย่างนี้นะครับการดึง นะการดึงกระชากดึงอะไรอย่างนี้ หาอะไรมาแปะ อาจจะเป็นซิลิโคน มายิงทับไว้ ก็แนะนำว่าเอาไปลอดช่องอย่างนี้นะครับเพราะว่า ตัว MOSFET นะ MOSFET เขาจะมีแผ่นระบายความร้อน ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีไหมบางรุ่นจะมีแผ่นระบายความร้อนใต้ ตัวแท่นเครื่อง เพื่อแนบกับ MOSFET เพื่อระบายความร้อน นะครับก็แนะนำให้ ลอดไปทางอย่างนี้ ลอดไปอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ หาอะไรมา แปะไว้ เดี๋ยวผมใช้แปะไว้ชั่วคราวนะครับ จริงๆต้องหาเป็นแผ่นที่ ซิลิโคน หรือแผ่นอะไรที่ทนความร้อนหน่อยนะ ประมาณนี้คร่าวๆก่อน เนี่ย ทีนี้ผมก็จะทดลองเปิดนะครับ ทีนี้ก็วัดโวลต์ออก ดูที่มิเตอร์ นะครับ VR ตอนแรกนี้จะอยู่ครึ่งกลาง นะ ซื้อมาตอนแรกจะอยู่ครึ่งกลาง นี่แทบจะต้องไม่ได้ปรับอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือ 14.4 โวลต์นะครับ แรงดันออก 14.4 โวลต์ ถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาแรงดันจะเพิ่มขึ้นตามที่กำหนดไว้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้จะโมได้ประมาณ 15 โวลต์นะครับ เอา resistor 270K ขนานกับ R 200 แล้วก็เอา VR 10K มาขนานกับ R54 จะปรับแรงดันสูงสุดน่าจะประมาณ 15K 15 โวลต์ประมาณนี้ 14.8 14.9 ก็คือตีประมาณ 15 โวลต์บวกลบ นะครับนี่สูงสุดแล้วปรับไม่ไปแล้วนะ อันนี้ก็เพียงพอต่อการชาร์จแบตเตอรี่ใช้กับแบตเตอรี่นะครับนะถ้า 15-16 โวลต์ก็อาจจะเกินไปเดี๋ยวแบตเตอรี่พัง แล้วก็ต่ำสุด อาจจะ 13 ตามที่กล่าว อันนี้หมุนทวนเข็มนะครับหมุนทวนเข็ม ประมาณนี้นะก็คือ 13 ถึง 15 โวลต์นะครับ อันนี้ 12.9 กับ 14.9 เนาะก็คือประมาณนี้แหละก็คือ 13 ถึง 15 โวลต์อันนี้คือต่ำสุดหมุนไม่ไปแล้ว ได้แล้วนะครับ ก็คือโมได้13 ถึง 15 โวลต์ อันนี้ก็เพียงพอสำหรับการเอาไปใช้งานกับแบตเตอรี่แล้วทีนี้จะต้องการ 13.6 13.8 14.4 หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ปรับในย่านนี้ปรับได้ตามที่เรา ต้องการใช้งานเลย ประกอบ ใส่คืนตรงนี้ ก็ทีนี้ก็จะมาเป็น guideline ว่าจะวาง VR ยังไงเนาะ เพราะบางทีผู้ชมก็อาจจะไม่รู้เทคนิคนะ ไม่มีความรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์อยากทำตามก็ เนี่ยนะครับ ปกติฝาครอบเครื่อง จะมีช่องว่างตรงนี้ ตรงนี้นะ เป็นแนวทางนะครับ หากาวร้อนกาวตาช้าง ใส่นี่หน่อยพอไม่ต้องหยอดเยอะนะ ก็แค่ไม่ให้เคลื่อนหรือหลุด นั่นเอง เนี่ยเอาแนบกับตัวบัสบาร์ตรงนี้ แล้วก็หัวโผล่มานิดนึงเอาหัวนี่เอาลงข้างล่างนะครับ เอาแนบกับแผ่นบอร์ดเลย ส่วนสายไฟก็สอดมาประมาณแบบนี้ เดี๋ยวทีนี้ก็ให้ดู แบบชัดๆ นี่ประมาณนี้ ให้หัวโผล่มาอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ก็ทดสอบ ใส่ฝาครอบ สมมติว่าติดตั้งมิเตอร์นะครับเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ 13 โวลต์ผมต้องการ 14.4 ก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ14.4 โวลต์เทียบกับมิเตอร์ ความแม่นยำสูงเป็นยังไง เป๊ะนะครับ 14.4 14.4 นะครับ อันนี้ก็ 14.4 นะ เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้ผม calibrate ไว้แล้ว ปรับให้เท่ากันกับตัวฟุกแล้ว 14.4 โวลต์ทดสอบโหลด ก็จ่ายได้สบายแล้วครับอันนี้โหลด 180 วัตต์ นะโอ้12 13 แอมป์นะครับ ใส่ได้สบายนะเพราะว่านี้180 แอมป์เลย โอเคนะครับผ่าน เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนเพราะว่าพัดลมเสียงดัง ก็สรุปแล้วก็คือ modify สำเร็จนะครับ อันนี้ถ้ามีโหลดก็จะโวลต์ก็จะลดลงไวกว่านี้ ก็ตามที่บอกนะ ถ้า apw12 2 ธรรมดานี่ก็ใช้ VR 10K คร่อม R54 ได้เลย ถ้าเป็น APW 21417 เนี่ยตัวนี้ ก็ทำตามนี้ก็คือใช้ resistor 270K มาขนานกับ R 224K ให้เหลือ 22K แล้วก็ใส่ VR เหมือนกันกับตัว APW12 ก็คือ R54 ก็หมุนปรับได้ 13-15 โวลต์เพื่อเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ ในย่านแบตเตอรี่อาจจะชาร์จหรืออาจจะ flow charge เลี้ยงคลิป อาจจะเหมาะสำหรับผู้ที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์ หรือเอาไปเป็น solar charger นะครับ เอาไปชาร์จแบตที่กระแสสูงๆอะไรอย่างนี้นะกระแสสูงเป็น 180 แอมป์เลยนะครับตัวนี้ ถ้าเราลดโวลต์ลงมาก็อาจจะได้แอมป์เพิ่มขึ้น ก็คืออยู่ที่กำลังวัตต์นะครับ เอา 17 ไปคูณ 2 คูณ 182 ก็คือ 3,000 วัตต์นะ ตัวนี้เป็นตัว 3,000 วัตต์นะครับ ไม่ใช่ 3,600 แต่ถ้าตัว apw12 เนี่ยจะเป็น 3,600 วัตต์ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวัตต์ได้นะครับ ตัวนี้ 3,600 วัตต์ ถ้าใครจะโม ถ้าใครเอา 12 ตัว apw12 มาโมนะครับ ส่วนตัวนี้จะแค่ 3,000 วัตต์นะ 3,000 วัตต์นะ เพราะฉะนั้น 3,000 วัตต์ ถ้าผมเอา 14.4 ก็จะได้ 208 แอมป์คงที่นะ จ่ายคงที่เลยนะครับ คงที่นี่คือ 200 แอมป์ตอนนี้ ตัวนี้ 200 แอมป์ก็ไปต่อใช้งานได้เลย ก็แสดงว่าตัว apw12 นี่วัตต์เยอะกว่า 3,600 ส่วนตัว apw12 1417b นี่ก็คือแค่ 3,000 วัตต์นะครับ จากสเปคที่เขาบอกด้านล่างนี้